แปรงสีฟันไฟฟ้า
แปรง
เอออ่ะพัก
น่าสนุกไลท์ไลท์
ขอแบบปกติได้ไหม
ลีนค่ะ
เออ
ยังเพิ่งแปรงได้ไหม
อะไรนะ
ขอพัก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแปรงทีเดียวลูกแปรงทีเดียวแล้วพักทีเดียว
ทีเดียวใช่ใช่ใช่จะได้พักทีเดียว
เออไม่งั้นมันต้องลุกลุกอีก
อ่า
เดี๋ยวคุณหมอให้ลุกแน่นอนขอแปรงให้เกลี้ยงก่อน
นี่น่าสนุกน่าสนุก
เออคุณแม่บอกว่าเอาฟันใสๆกลับบ้าน
อุ้ยน่ารักจังเลยสติ๊ดน้อย
เออเดี๋ยวคุณหมอแปรงฟันสตีทให้เนี่ย
ไปแล้วครับ
อันนั้นกองเชียร์นี่คือ เอออันนี้ตกลงกันไปแล้วใช่ไหมว่าใครตรวจก่อนตรวจหลังเนี่ย ตกลงกันแล้วใช่ไหมลูก
<laughs> ใช่ค่ะจัดคิวกันมาแล้ว
เออ
เรียงลำดับตาม
คุณหมอเมื่อไรจะ
เรียงตามอายุใช่ไหม
พี่น้อง
งั้นครั้งหน้าสลับดีไหมสลับพี่ลินตรวจก่อนไหมลูก
น้องลีไม่ตรวจ
น้องเฟยไม่ตรวจเอาไม่ตรวจเหรอคุณหมอคิดว่าเรามาตรวจฟันอีก
ไม่ได้ละลีนก็ต้องทำนะคะ
อ้าวอันนี้เนียนเลย
น้องลีไม่ค่ะ
อ่า
ยังไงน้องลีจะเดินหนีเลย
เอาคุณหมอ
ไม่ได้ค่ะ
อุตส่าห์ให้ดูตัวอย่างพี่สองคนแล้ว พี่สองคนเขาเห็นไหมเขาไม่มีน้ำตาสักคนเนี่ย
เก่งมากอ่า
เออ อยากรู้ว่ามันโดนลิ้นก็อย่าเอามาเลียนะเนาะเออลมเป่าลมเวลาเป่าลมมันจะเย็นฟันแบบนี้มันจะมีเสียงดังคุณป้าจะใช้อะไรช่วยคุณป้าจะใช้หลอดอ่ะหลอดเสียงดังดูดน้ำเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนอย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งกลัวเออเรายังไม่รู้เลยว่ามันเจ็บจริงหรือเปล่าเราอย่าเพิ่งไปกลัวมันก่อนเอาเราต้องพิสูจน์ให้รู้ เออแล้วหนูเจ็บไหมลูก
เออ
โอ้จริงเหรอเจ็บแล้วทำไมมือยังอยู่ที่เดิม
เฮ้ย
เอาให้ตัดสินใหม่ มันเจ็บหรือมันดูด มันแค่ดูด
เออ
มันแค่ดูดลูกมันแค่ดูด ถ้าเจ็บหนูดึงมือออกแล้วเนี่ย ถ้าเจ็บหนูก็จะดึงมือออกแบบนี้แสดงว่าไม่เจ็บ อืม อ่ะเดี๋ยวคุณหมอลองดูดน้ำลายในปากสิ อ่ะดูดอย่างนี้นะ เห็นไหมเท่านี้เอง นะ ให้คุณหมอนับ1 ถึง 10คุณหมอเอาฝักบัวอาบน้ำออก ตอนนี้มีเชื้อโรคที่ฟัน คุณหมอจะอาบน้ำให้ฟันโดยใช้ฝักบัว ฝักบัวเหมือนเวลาเราอาบน้ำนั่นแหละลูกแต่เรามาอาบที่ฟันนะลูกนะ ถ้าหนูไม่อยากให้คุณหมอทำเจ็บหนูอยู่นิ่งๆ คุณหมอจะนับแค่1 ถึง 10นะลูกนะ เออ ถ้าอยู่ไม่นิ่งนับถึง100นะ เออ ถ้าอยู่นิ่งนับถึง10ก็พอ คุณหมอเริ่มนะลูกนะไม่ดิ้นนะ ไม่ขยับหน้าด้วย อ่ะขอเริ่มนับแล้วนะอุ้ยคุณหมอเห็นเชื้อโรคหลายตัวเลย คุณหมอจัดการมันก่อน นับหนึ่งพี่ลินเก่งมากๆเลยลูกนับสองเยี่ยมที่สุดค่ะ นับสามสามแล้วอุ้ยรูใหญ่เลย คุณหมอเอาออกให้หมดนะ พวกเชื้อโรค ที่ทำให้หนูปวดฟันเนี่ย เอาถึงไหนแล้วนับสี่แล้วเออ โอ้ยคนสุดท้ายนี่เก่งที่สุดเลยเนี่ย อืม